สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณ 2 เทศบาลนครอุบลราชธานีได้ประกาศว่าทางสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครอุบลราชธานีเปิดให้บริการในช่วงวันหยุดปีใหม่ โดยสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครอุบลราชธานีเปิดให้บริการประชาชนในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ระหว่างวันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม 2567 ถึงวันพุธที่ 1 มกราคม 2568 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกการรับแจ้งเกิดแจ้งตายงานทะเบียนราษฎร และบัตรประจำตัวประชาชนในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ณสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครอุบลราชธานี สอบถามเพิ่มเติม 045-246-060-3 ต่อ 102 ถึง 104 นอกจากนี้นางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเตือนเฝ้าระวัง 10 วันอันตรายในช่วงเทศกาลปีใหม่ 27 ธันวาคม 2567 ถึง 5 มกราคม 2568 ขอให้ทุกคนเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางเพื่อให้เทศกาลปีใหม่เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่ปลอดภัย ด้วยความห่วงใยจากเทศบาลนครอุบลราชธานี 10 วันอันตรายขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ 4 ห้าม ห้ามขับรถเร็วห้ามดื่มแล้วขับห้ามโทรขณะขับรถง่วงห้ามขับ 2 ต้องสวมหมวกนิรภัยต้องคาดเข็มขัดนิรภัย